สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วันนี้ก็จะมามีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็คืออาที่ ได้ยินข่าวกระแสมาแรงตอนนี้คือการที่บอกว่าท่องเที่ยว Travel Bubble จะเปิดในเดือนกรกฎาคมเดือนหน้านี้ ทุกคนก็ดีใจและก็เตรียมตัว <laughs> นะคะ ตอนแรกเจ๊ว่าจะรอให้เขาเปิดแล้วมันอัปเดตให้ชัด ไม่ว่าจะเป็นกฎกติกา การอัปเดตข่าวสาร การเอ่อเอกสารต่างๆที่ต้องใช้ แล้วก็ เอ่ออะไรนะ วัคซีนนะคะ วัคซีนด้วย อ่าสำคัญเลยค่ะ วัคซีน คือ คือตัวนี้เราที่รู้คร่าวๆคือ ณ ตอนนี้เกาหลีนะคะ ถ้าคนที่อยู่ในเกาหลีมีวีซ่าและฉีดวัคซีนในประเทศของเขา ประเทศเกาหลีนะคะ ย้ำในประเทศเกาหลีนะคะ ครบสองโดสสองโดส แล้วบังเอิญคนของเขาออกไปนอกประเทศ นอกประเทศแล้วกลับเข้ามา อย่างนั้นไม่ต้องไม่ต้องถูกกักตัวค่ะ ไม่ต้องถูกกักตัว แต่ต้องเป็นวัคซีนที่ฉีดในเกาหลีนะคะ ตอนนี้ประเทศเกาหลีไม่รับรอง เอ่อวัคซีนที่ฉีดนอกประเทศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ช่าง อเมริกาไทยหรือว่าอะไรก็ช่าง ตอนนี้คือยังไม่รับรองนะคะ ตอนนี้ต้องลองมาฟังข่าวสารว่าเขาจะรับรองวัคซีนตัวไหนมั่งนะคะ ก็คือก็ต้องรอฟังช่วงเขาก่อนจะเปิดนะคะ พอเปิดโครงการไปเราจะรู้ทันทีว่าโอเคเขาเขาเขารับรองวัคซีนตัวไหนที่รู้ คือยังไม่มีการรับรองวัคซีนเลยนะคะ ว่าเกาหลีรับรองวัคซีนตัวไหน นอกจากวัคซีนที่ฉีดในประเทศเกาหลีเท่านั้น คนที่ โครงการนำร่องนะคะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศระหว่างประเทศกันขึ้นมานะคะ และอีกอย่างการ การเข้ามาโครงการนี้มันมันก็ยุ่งยากอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องยอมให้เขาเช็ค ไทม์ไลน์ทางโทรศัพท์ เรื่องการเช็คไทม์ไลน์ของเอ่อ เกาหลีใต้นี่สุดยอดอยู่แล้วค่ะ อย่าให้ดับ อย่าให้แบตอ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นท่านจะมาหาถึงที่เลย <laughs> นะคะ ตรงนี้ก็คือต้องทำตามกฎกติกาของเขาหลายๆอย่างด้วยนะคะ ไม่ออกนอกเส้นทาง ไม่ใช่ว่าคุณไปกับกรุ๊ปทัวร์แล้วคุณต้องไปออกนอกเส้นทางไปหาญาติพี่น้องหรือไปหาแฟนหรือหาครอบครัวที่ในเกาหลีได้ไม่ได้นะคะ คือถ้าเข้ามาร่วมโครงการนี้แล้ว คุณ ต้องยอมรับเงื่อนไขของเขา ต้องไปตามกรุ๊ปทัวร์ที่กำหนดเส้นทาง ออกนอกเส้นทางไม่ได้ค่ะนะคะ คุณต้องทำตามตรงนั้น เพราะถ้าในกรณีที่เขาทดลองการเปิดนำร่องเอ่อการท่องเที่ยวนี้ขึ้นมา เพราะว่า เอ่อถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎกติกาเงื่อนไขของเขา เกิดมีการคนนำเชื้อโรคเข้ามาหรือว่าอะไรไปติดหรือแพร่เชื้อในประเทศของเขานะคะ มันก็จะมีการรักษาการป้องกัน มันต้องเสียงบประมาณตรงนั้นไป มากพอสมควรนะคะ ฉะนั้นเงื่อนไขกฎกติกาการเข้ามาท่องเที่ยวในลักษณะนี้ก็จะมีเยอะพอสมควรนะคะ เราก็ต้องรอดูว่า เขากำหนดอะไรมั่งนะคะ รอฟังข่าวสารไปเรื่อยก่อนค่ะ ถ้าโครงการนี้ได้ได้รับการอนุมัติหรือลงนามร่วมกันแล้วนะคะ เจ๊จะมาเล่าให้ฟังว่าเงื่อนไขกฎกติกา การอัปเดตข่าวสารข้อมูลต่างๆ ให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ว่ามันเป็นยังไงมั่ง หาข้อมูลได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะใน ไทยกุกอ่าไทยกุก ดอท คอม นะคะ ตัวนี้จะเป็น ข่าวสารในเกาหลีนะคะ ตัวนี้เราสามารถกดเข้าไปฟังเข้าไปดูได้นะคะ ในการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะ คือตอนนี้เรา happy ค่ะ happy ที่เกาหลีจะเปิดนะคะ อย่างน้อยเราก็จะจะเจอได้เข้ามาท่องเที่ยวตามที่ใจเราต้องการเหมือนกับหลายๆอย่างด้วยนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขกติกาเขาก็เยอะพอสมควรนะคะ เราเราฟังข่าวสารนะคะ นะคะ หลังจากที่มันแน่ใจมันชัวร์แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะ เปิดแล้วเงื่อนไขกติกาเขาเป็นอย่างนี้นะ การอัปเดตถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อันยอง